ก็มีเราอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะเพราะฉะนั้น
จริง
ทีมงานชัดเจนที่ไหนเราไปที่นั่นค่ะ
เออใช่ แต่ทำไมงั้นอ่ะ
จ้า
พี่ก็อยู่ออสเตรียทำได้ไหมอะ
โอเค
อืม
คุณออน
ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนค่ะข้อจ้า
โอ้ ไงแม่โอนให้ได้ไหม
ป้าผมอยู่เยอรมัน
อ่าป้าอยู่เยอรมันทีมงานของเขาอยู่หลายๆที่เหมือนกัน
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วมาอยู่ใกล้
และพี่ยาลอก็อยู่อังกฤษอยู่อเมริกา
แม่มีมั่นอยู่เหรอ อ๋อ
นะคะ
แม่โอนให้นะ
อยู่ที่ไหนก็ทำได้หมดนะคะ
ทำได้หมด
แต่อยู่ที่ว่าเราเห็นโอกาสหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ
โอเคโอเคค่ะ
แบบนั้นค่ะนะมีคำถามอีกไหม มีไหมคะแม่ถามอะไรไหมคะแม่ ไม่มีคำถามนึกไม่ออก
แม่ผมมีความสุขมากเลย
แม่มีความสุขมากใช่ไหมคะ <laughs> แล้วพี่ม่อนมีคำถามอีกไหมคะ
พูดเสร็จแม่บอกว่า
ไม่มีพี่ผู้มีคำถามไหม
อยู่นิ่งๆ
มีคำถามไหมคะป้าตุ่มไม่มีมีคำถามไหมคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ถามนิดเดียว
ถามนิดเดียวได้ถามเยอะๆก็ได้ไม่เก็บตังค์วันนี้ฟรี
อาจจะไม่เกี่ยว คืออยากทราบเรื่องของเงินดิจิทัล
อืม
คืออะไร
อืม
แล้วก็มีแนวโน้มจะใช้ ในอนาคตไหม
เงินดิจิตอลเนี่ยก็คือเงินที่มันอยู่ในระบบถูกต้องไหมคะอยู่ในระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเงินดิจิตอลที่เราอาจจะได้ยินเรื่องราวของเงินดิจิตอลในธุรกิจอื่นนะมันก็จะผันผวนนะจริงไหมแต่สำหรับเงินดิจิตอลของเราเนี่ยมันเป็นโบนัสเขาเรียกว่ามันเป็นโบนัสที่1บาทต่อ1 TP 1 TP 1โบนัสอ่ะนะคะก็คือ top up 3 point นะเพราะฉะนั้นเงินของเราสามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารได้5ธนาคารค่ะ มันไม่ใช่ว่าวันนี้มันเป็น point อยู่ในระบบแล้วเราจะต้องไปแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ใช่เงินเราสามารถแปลงเป็นเงินได้เลยค่ะสามารถโอนจากเนี่ยจากในแอปของเราเนี่ยเข้าสู่ธนาคารได้5ธนาคารเพราะฉะนั้นถ้าจะถามถึงความมั่นคงอะค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรธนาคารกรุงศรีและธนาคารกรุงไทย5ธนาคารนี้เรารู้จักไหมคะ เขายอมรับในการรับโบนัสจากเราเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังสงสัยไหมคะ นะ
อนาคตนี่ ประเทศไทย การใช้ ต้อง
ณขณะนี้ค่ะไม่ต้องอนาคตค่ะเพราะตอนนี้เราก็ใช้เงินดิจิตอลคำว่าเงินดิจิตอลก็คือไม่ต้องใช้เงินไปส่งแบบนี้ถูกต้องไหม
ครับว่าไง
เราก็ใช้ point ในการซื้อก็มีหรือจะใช้เงินในการโอนก็ได้
ได้ได้ได้ ได้
นะคะอันนั้นก็เรียกว่าการที่เราไม่ต้องใช้เงินไปยื่นให้เงินดิจิตอลก็คือบางทีความหมายของพี่ก็อาจจะคิดว่าเหมือนกับ
ค่ะ
ไปจ่ายด้วย point หรือไปจ่ายด้วยอะไรอย่างนี้เหรอคะใช่ไหมจ่ายด้วย เงินดิจิตอลของเราข้างในใช่ไหมณตอนนี้ของ Top Up มันก็ใช้ได้เยอะแล้วเนาะใช้ได้หลายๆที่นะ หลายๆที่ของเราก็คือสมมติว่าพี่รู้จักกับที่เนี้ยและที่นี่เอาเข้ามาในระบบของเราพี่ก็ใช้ point ในการจ่ายได้เลยเหมือนเงินสดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชเราสามารถปูพรม เราสามารถปูพรมในที่ที่เราไปใช้บริการ ในที่ที่เราเนี่ยไปใช้บริการเข้าใจไหมคะไม่ว่าจะเป็นร้านซักผ้า ร้านทำผม ร้านอะไรต่างๆ เหล่านี้ นะร้านสะดวกซื้อหรือใดๆเหล่านี้ค่ะ เราก็คือจ่ายแทนที่จ่ายเงินสด เราก็จ่ายเป็น point ของเรา หรือว่าจ่ายเป็น TP ของเรา แต่เราต้องมี TP ด้วย ต้องมีโบนัส ซึ่งโบนัสเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราทำธุรกิจแล้วมันเกิดเป็นโบนัสขึ้นมา หรือเราซื้อจาก upline ได้แบบนี้ค่ะนะคะ เหมือนที่หาดใหญ่จะมีร้านทองนะคะที่เข้ามาอยู่ในระบบ จะมีร้านขายยา มีร้านขายของชำมีร้านอาหารนะคะที่หาดใหญ่เนาะแล้วก็มีการซื้อเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินได้ด้วยนะคะ ร้านเสริมสวยมีนะคะนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีในเรื่องของเกี่ยวกับสตูดิโอนะคะสตูดิโอเข้ามาแล้วเพราะว่าดาราเข้ามาเยอะในหาดใหญ่ค่ะนะคะ เดี๋ยวจ้า
ขออนุญาตโค้ชออน
จ้ะ
สัก5 นาทีเอาแบบกระชับกระชับ